เราต้องเก่งกว่านี้ โตกว่านี้ ดังกว่านี้ไหม หลายปีที่ผ่านมาผมมีคำถามชวนทบทวนตัวเองอยู่หลายข้อ และตอนนี้ผมก็พอมีคำตอบที่ชัดเจนให้กับตนเองอยู่บ้างแล้ว ซึ่งถ้าเป็นก่อนหน้านี้สัก10 ปี คงจะงงกับตัวเองว่าคิดแบบนี้ไปได้ยังไง แต่ตอนนี้ไม่แล้ว คำตอบมันช่างชัดเจน เราทำงานไปทำไม โดยความรู้สึกของคนทั่วไป คงมีความปรารถนาในการทำงาน อยากขยับขยายใหญ่โตให้มากขึ้น แต่คำถามที่สำคัญ คือเราจะขยายใหญ่โตมีมากขึ้นไปเพื่ออะไร เราต้องการผลลัพธ์สุดท้ายของชีวิตเป็นอย่างไร สำหรับตัวผมเองคิดว่างานไม่ต้องขยายและไม่ต้องขยันจนเกินตัว เพราะจะนำมาซึ่งการใช้พลังแบบรีดเค้น จนงานกลายเป็นเรื่องที่ต้องเอาชนะ เราควรทำให้พอดีกับธรรมชาติของตนเอง จะพอดีได้ต้องเข้าใจความปรารถนา เราปรารถนาหรือให้คุณค่าของงานในชีวิตของเราเป็นอย่างไร เห็นมันเป็นอุปกรณ์เพื่อพิสูจน์ความเก่ง เพื่อขยายขนาดของความสำเร็จ สร้างการยอมรับหรือเพื่อเลี้ยงชีพหรืออะไร ช่วงหลังผมเริ่มมองว่างานคือการช่วยเหลือหรือให้บริการบางคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น หากตัวเราเองใส่ใจหรือทำได้ดีก็จะมีรายได้ แต่ไม่จำเป็นต้องมากไปจนสุดยอด ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งหรือชนะใคร เพียงเราทำในพื้นที่ที่เราถนัดให้ดี เพราะงานไม่ใช่ทุกอย่าง ชีวิตเรายังมีด้านอื่น ชีวิตไม่ได้มีแค่งานอย่างแน่นอน งานเป็นเพียงสิ่งที่คนเห็น และนิยมนำมาประเมินค่าในโลกที่ให้ความสำคัญกับตำแหน่งหน้าที่ ยอด Follow ยอดวิว หรือแม้แต่สังกัดที่อยู่ แต่สิ่งที่ไม่ค่อยได้มองเห็นหรือไม่ค่อยได้นับ เช่นสุขภาพจิตที่ดี ครอบครัวที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน การที่ได้พูดคุยกับเพื่อนที่สนิทสนม การเรียนรู้จากภายในตนเอง และการเข้าใจตนเอง ความพึงพอใจลึกๆเหล่านี้เองที่ทำให้เรารู้สึกดีกับชีวิต แต่คนมองไม่เห็นหรือว่าไม่ค่อยได้สนใจ ยิ่งคนอื่นไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนั้น เราเองยิ่งต้องให้ความสำคัญ เพราะถ้าละเลยจะกลายเป็นการใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความต้องการของคนอื่น แต่กลับละเลยความต้องการที่แท้จริงของตนเอง เป้าหมายตอนนี้จึงไม่ใช่การขยายใหญ่หรือขยับให้สูงขึ้น แต่กลับกลายเป็นลงลึกกว่าเดิมในชีวิตและจิตใจของตนเอง ลดการเปรียบเทียบกับคนอื่นลง และเข้มข้นกับสิ่งที่ตนเองทำให้มากขึ้น ทำน้อยแต่ส่งผลมาก ไม่เน้นปริมาณแต่เน้นผลลัพธ์ ทั้งต่อตนเองและต่อคนอื่นที่ได้รับประโยชน์จากงานของเรา ยิ่งอยู่ในแวดวงที่คนประสบความสำเร็จในการงานกันมาก ยิ่งต้องทบทวนตนเองบ่อยๆ ว่าคุณค่าที่เราทำให้สังคมคืออะไร มีอะไรนอกเหนือจากเรื่องงานอีกบ้างไหม คนเรานั้นไม่มีใครได้ทุกอย่าง ได้บางอย่าง เสียบางสิ่ง บางครั้งการงานที่ไม่สำเร็จที่สุด กลับทำให้มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จในแบบที่เราให้คุณค่าก็เป็นได้ เมื่อตอบตัวเองได้ชัด รู้ว่าควรทำอะไร ทำแค่ไหน พึงพอใจแค่ไหน ทำมากแลกกับการเสียสละอะไรไป ทำน้อยแลกกับการได้อะไรมา คำตอบจะเป็นคำตอบของเราเฉพาะตัว ชีวิตคือคำตอบเฉพาะตัว ไม่ใช่มาตรฐานสากล ไม่มีชีวิตใครมาวัดชีวิตใครว่าดีหรือไม่ดีได้ คนเราแตกต่างกัน สำคัญคือไม้บรรทัดในหน่วยวัดของตัวเอง ไม่ใช้ไม้บรรทัดของคนอื่นมาตัดสินตัวเราเอง เมื่อเข้าใจตนเองมากขึ้น การเปรียบเทียบย่อมลดลง เป็นตัวเองเลือกแบบที่ชอบ ละวางสิ่งที่ไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้ และเริ่มมองเห็นสิ่งที่เรามีซึ่งคนอื่นอาจไม่มี และไม่ลืมให้คุณค่าในสิ่งที่ตนเองทำว่ามันสร้างประโยชน์ช่วยเหลือให้บริการเพื่อให้ชีวิตของใครดีขึ้นบ้าง การได้ทำให้ชีวิตของใครบางคนดีขึ้น ได้มีเวลาให้กับชีวิตของตัวเอง ได้ใช้เวลากับชีวิตสิ่งแวดล้อม แค่นี้มันก็ดีมากแล้ว ชัยชนะความใหญ่โตโด่งดัง เป็นเพียงคุณค่าจากการเปรียบเทียบ ซึ่งอาจไม่จำเป็นแต่อย่างใด จงอยู่บนเส้นทางที่ตนเองร่าง ชัดเจนบนเส้นทางนั้น ตอบตนเองได้มีความสุขในแบบที่เป็นเรา และได้มีประโยชน์กับคนอื่น โดยไม่เบียดเบียนความสุขของตัวเอง มิใช่หรือว่าชีวิตที่ดีควรจะเป็นเช่นนั้น